สวัสดีครับ พบกับรายการร้ายสาระอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีสาระขี้โม้ขี้โม้นะฮะมาขี้โม้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะฮะ อ่าวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะฮะที่ชื่อว่า ครูผึ้งเงินล้านณร่ำรวยหลวงปู่ทอง สุวิชาโนอายุร้อยสามปีวัดดอนไก่ดีสมุทรสาครนะฮะ อ้าวโอเค อ่า ล็อกเก็ตครูผึ้งเงินล้านณร่ำรวยนะฮะเอาก็เอาพอสังเขปนะฮะเดี๋ยวจะ ครูผึ้งนะฮะท่านเป็นฆราวาสผู้มีดวงจิตอัศจรรย์นะฮะเป็นผู้ถ่ายทอด และก็มอบพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์นะฮะหรือบางท่านเรียกว่า พระคาถาเงินล้านนะครับให้กับหลวงพ่อปานนะฮะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเรานี่แหละที่ดังๆนั่นนะที่อยุธยานะฮะ ในสมัยนั้นครูผึ้งท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยเออที่ครูผึ้งท่านมีชีวิตอยู่นะฮะ ก่อนพศสองพันห้าร้อยนั้นนะฮะท่านจะทำทานให้ขอทานครั้งละหนึ่งบาทนะฮะ ทำทานให้ขอทานเนี่ยเจอขอทานเนี่ย ทำทานให้ขอทานเนี่ย ครั้งละหนึ่งบาทนะฮะ ก็ เมื่อเทียบในยุคปัจจุบันเงินหนึ่งบาทก็น่าจะราวๆห้าบาทได้นะว่าหมายถึงว่าถ้าปัจจุบันเนี้ยท่านก็จะ ให้เงินขอทานทานให้เงินขอทานเนี่ยราวๆห้าร้อยบาทได้ถ้าเทียบกับปัจจุบันนะฮะ ท่านเป็นผู้อุดมไปด้วยทรัพย์สินบริวารมากด้วยลาภสักการะนะฮะอยู่ในขั้นมหาเศรษฐี ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะเลยทีเดียวเชียวคุณได้เลย หลวงพ่อปานนะฮะเมื่อท่านได้รับมอบพระคาถา นี้มานะฮะพระคาถาเงินล้านเนี่ย และก็ท่านก็ได้ให้สิทธิ์นะฮะของท่านปฏิบัติบูชานะฮะต่างเห็นผลในด้าน ทำมาหากินทำมาค้าขึ้นด้านลาภด้านผลนะด้านลาภ ไม่ใช่ลาบเป็ดลาบไก่นะ <laughs> ลาภสักการะนั่นแหละฮะการทำมาค้าขึ้นทำมา คล่องตัวทำอาชีพคล่องตัว คล่องขึ้นทำมาค้าขายคล่องตัวขึ้นนะฮะเป็นที่อัศจรรย์ใจนะฮะ อ่าโอเค อันนี้คือประวัติคร่าวๆของครูผึ้งนะฮะส่วนล็อกเก็ตครูผึ้งนี้นะฮะ เปิดก่อนแป๊บหนึ่ง แฟบโชว์จะเป็นอย่างนี้ โอ้ยหลุดมือซะเนาะ แฟบอ่าจะเป็นท่านนี่ก็คือเป็นรูปนะฮะที่ ของท่านครูผึ้งนะฮะ อ่าส่วนล็อกเก็ตเนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกว่าฉากซีเปียโบราณนะฮะเป็นฉากซีเปียโบราณเขาก็สร้าง ไม่เยอะนะฮะฉากซีเปียเนี่ยเฉพาะฉากฉากซีเปียเนี่ยสร้างประมาณหกร้อย หกร้อยเหรียญหกร้อยชิ้นหกร้อยกล่องนะฮะหกร้อยเหรียญนี่แหละนะฮะ หกร้อยอันนี่แหละเออ เพราะว่าสร้างไม่เยอะอันนี้คือหนึ่งในหกร้อยนะฮะเขาไม่ได้สร้างเยอะนะฮะทางวัด ทางผู้จัดสร้างขอสร้างคณะศิษย์ขอสร้างนะฮะผู้จัดสร้างไม่ได้สร้างเยอะนะฮะน่าจะประมาณหกร้อยฉากสีทอง ฉากข้างหลังเป็นสีทองน่าประมาณสามร้อยนะฮะก็ไม่เกินนี้นะฮะ อ่าข้างหลังปุ๊บอ่า ข้างหลังเนี่ยก็จะตอกหมายเลขกำกับไว้นะฮะเป็นตะกรุดทองแดงนะฮะแล้วก็ ตอกโค้ดหมายเลขกำกับไว้นะฮะลำดับที่เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะฮะด้านหลังก็จะ บรรจุผงพุทธคุณนะฮะ พระคาถาเงินล้านนะฮะผงพุทธคุณ พระคาถาเงินล้านนะฮะผสม น้ำผึ้งดำนะฮะผสมน้ำผึ้งดำของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลนะฮะซึ่งทาง มีผู้ ทางพี่คนขังเขามอบให้นะฮะ แล้วก็ฝังตัว นะนะฮะเนี่ยเรียกว่าตัวนะเนี่ย ฟืบเนี่ย เรียกว่ายันนะนะฮะนะร่ำรวย นะฮะเนื้อทองแดงนะฮะแล้วก็พลอยเสกมีพลอยเสกตรงนี้นะฮะ ฝังยันนะร่ำรวยพลอยเสกนะฮะจัดสร้างหกร้อยองค์มีเลขโค้ดกำกับนะฮะ อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็น เป็นเป็นวัตถุมงคลใหม่นะฮะประมาณปี ปีหกสิบเนาะ ใหม่แต่ก็แรงด้วยพุทธคุณนะฮะ ผู้ปลุกเสกก็คือ หลวงปู่ทองวัดดอนไก่ดีอายุหนึ่งร้อยสามปีนะช่วงขณะนั้นนะฮะก็ถือว่า พิธีดีปลุกเสกดีนะฮะวัตถุหรือมวลสารดีนะฮะโดยเฉพาะน้ำผึ้งดำ ของหลวงปู่เดินหนอีเกสาโลนี่แหละฮะ ส่วน แป๊บหนึ่ง อ้าวนะฮะ ส่วนหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลนะฮะคือใครนะฮะ อ่าหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลคือใครนะฮะท่านก็ สามารถที่จะ ไป ศึกษานะฮะศึกษาประวัติของท่านได้จากหนังสือเล่มนี้นะฮะ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีมีขาย นะฮะมีขายเพื่อเผยแผ่ บารมีของท่านนะฮะเล่มนี้นะฮะ ชึบ ข้างหลังก็จะเป็น อย่างนี้ อย่างนี้หนังสือเล่มนี้ควรวางที่สูงและเหมาะสม หนังสือก็ จะ อ่าประมาณนี้นะฮะซึ่ง ซึ่งก็ ก็หนังสือเขา หนังสือเขา จำหน่ายกัน หมดแล้วนะฮะ จำหน่ายกันหมดแล้วแต่ว่า มันก็จะมีที่ที่เขา เขาเขียนเนี่ยนะฮะ ที่เขาแบบ ผู้แต่งผู้เขียนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านะฮะผู้แต่งผู้เขียนเนี่ย เขาก็ได้จำหน่ายหมดแล้วเขาขายตามจำนวนสั่งจองนะฮะก็ไม่กี่เล่มส่วนผู้ที่จะจะไปศึกษานะฮะก็จะมีอยู่ใน ไปติดตามได้นะฮะในอีเมลนะฮะอีเมลนี่ ผู้เขียนก็นั่นแหละฮะชื่อก็ พี่ไตรพลนั่นแหละฮะคนขลังของวิชานะฮะ ก็อยู่ใน อ่า ก็ลองไปไปเขาเรียกอะไร ไป ศึกษาค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะ YouTube ก็เอ่อ Facebook ก็จะเป็นติดตามตามเพจนะฮะ เพจก็จะเป็นเพจของของของคนขลังคลังวิชานะฮะ อ่า YouTube นะฮะก็จะเป็นคนขลังทีวีนะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะ รู้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่เดินหนอีเกสาโลนะฮะก็ลองไปศึกษาดูอีกทีนะฮะ อ่า ส่วนถ้าใครจะรู้ประวัตินะฮะ ส่วนข้าพเจ้าก็สั่งมา มา อ่า มาอ่านแล้วนะฮะแต่ก็พูดไปมันก็ยาวนะเราไม่สามารถที่จะ อันนั้นได้แต่สำหรับคนที่สนใจก็ลองไปศึกษาหรือไปตามตามเพจนะฮะคนขลังคลังวิชากับ คนขลังทีวีทาง YouTube นะฮะไปศึกษาอีกทีนะฮะอันนี้ก็คือ วัตถุมงคลที่ที่ใหม่ๆนะฮะแต่ก็ ความเข้มความขลังเนี่ยมีแน่นอนนะฮะสำหรับล็อกเก็ตครูผึ้ง นะฮะของหลวงปู่ทองวัดดอนไก่ดีนะฮะอันนี้ก็ เป็น เรื่องราว นะฮะเรื่องคีโมคีโมมาคีโมให้ฟังในวันนี้นะฮะก็มีพระใหม่ผสมพระเก่าพระเก่าผสมพระใหม่ อ่า ขี้โม้เรื่องนั้นขี้โม้เรื่องนี้ <laughs> เอาไปตามรายการไร้สาระนะฮะก็ไม่มีสาระอะไรเลยนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณที่มานั่งฟังนะฮะคลิปนี้ดีดีทำคลิปแบบขี้โม้เนี่ยคนเข้ามาดูดีดี <laughs> แต่ทำคลิปแบบตั้งใจทำทำอาหารนั่งกินซกเล็กกินก้อยกินซอยจุกินก๋วยเตี๋ยวกินนั่นกินนี่ไม่มีใครดูเลย <laughs> เดี๋ยวพอทำรายการขี้โม้ขี้โม้เดี๋ยวชอบดูกันจัง <laughs> เอาโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับอ่าล็อกเก็ตนะฮะครูผึ้ง เงินล้านนะร่ำรวยก็มี มีมาแนะนำสำหรับคนที่ที่จะจะจะอ่าอยากได้วัตถุมงคลที่ทำให้ อ่าอำนวยนะฮะอำนวยโชคลาภอำนวยอ่า อำนวยโชคลาภอำนวยการทำมาค้าคล่องขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกอ่าทางเลือกหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่มานำเสนอให้ท่าน ผู้ชมได้ฟังนะฮะได้อ่าได้ฟังได้ชมได้ชมได้ฟังนั่นแหละอันเดียวกันกันยังว่านะฮะส่วนจะไปตามซื้อที่ไหน <laughs> อันนี้ไม่ทราบนะฮะจะไปตามเช่าบูชาที่ไหนเนี่ย อันนี้ก็ยากมาก นะครับเพราะสร้างเพียงก็หกร้อย หกร้อยเหรียญน่ะหกร้อยชุดโอ้ยากยากก็ลองดูนะฮะใช้ความพยายามดูนะฮะก็เผื่อใครสนใจก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่มาขี้โม้ให้ฟังนะอ้าวโอเค ก็ฝาก รายการไว้แค่นี้นะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ